If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวีดงสวีดัสทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับผมอาตี๋ปาจอยนะครับเราอยู่กับ ADM Game นั่นเองค่าย PG นี้พี่หลงรักเหลือเกิน <coughs> มา ก็เปิดประเดิมเริ่มเลขว่ะเริ่มแรกกันเลย 21 ถึง 23 นาฬิกานั่นเองนะผู้ชม ก็จะมีเกมรถกับเกมช้างหรือว่าเกมบางเดะนั่นเองใครอยากรู้ช่วงเวลาพูดคุยกันในกลุ่มลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปได้เลยนะขอรับครับผม <coughs> เจ็บคอแกกู เพิ่งตื่นนะครับเจ็บเขาเรียกว่าเสียงแหบ อ่ะก็ Super Winner นะครับผม มันต้องมาแล้วไม่เล่นนานนมและนมนานก็คลิปนี้ไม่หนับหนุนถ้าเล่นตามแต่อย่างใดดูความบันเทิงเท่านั้นนะ ไป <coughs> ขออนุญาตคากทะเลก่อนจะเอ่ยเจ็บคอ <coughs> เบิ้ลเขาเรียกเบิ้ลเสียงก่อนขู่ขับรามนะครับเผื่อมันจะแตกพกมา200นะครับผม ล้างเทอร์โบล้างเทอร์โบล้างหน้ากระดาน10หมุนกันเหมือนเดิม เหมือนเสียงจะแหบๆนะวะกูแป๊บนึงนะครับ <coughs> ไหลแหบเธอเหลือเกินรำคาญตัวเองแทนเลย โควิดมาวะกู <laughs> ไปลูกอู้กดเทอร์โบทีเดียวมาเลยโอ้ my god bet บาทไหนได้จะมา bet สูงๆหน่อยนะมา bet บาทเฉย เสียงดังฮู้กันเลยนะท่านผู้ชมดอกแรกนะครับปีนี้ bet บาท แตกเท่าไหร่เชียวว่า bet บาทอุ้ยมีคูณ9หล่นลงมานะครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โห 1.5 แตกโหดมันโกรธกันเลยนะครับ เอาเข้าไปลูกเอาเข้าไปลูกยังไงครับคูณตั้ง22ให้เท่าไหร่8 บาทขอบพระคุณลุนช่องกันเลยโอ้เสียงแหบ <coughs> เพิ่งตื่นนะเสียงจะหายแบบนี้ขออภัยด้วยนะ คูณ25กันเลยนะ เอา เมื่อยนิ้วแล้วเกินกูหักกระดูกหนังปอกแป๊กปอกแป๊กนะครับ ขอบพระคุณมากเลยไอ้เพื่อนขึ้นมาทำเพือกอะไรก็ไม่รู้ ดังแววกันไปเลยนะครับผม <laughs> ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยว่ะมา3แล้วกัน200แฟดเข้าไปลูกปาดหน้าไปจังหวะนี้นะครับผมขับ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเบรกทันไหมเบรกทันไหมลูก auto speed โอ้ทุย turbo speed ไปโอ้โหเอมาเต็มจอต่อโอ้โหเลข10สวยงามเลยลูก ขอแบบแตกขอโทษแตกขอโทษ โอ้โหคูณแบบบลาโกบลากากกันเลยนะท่านผู้ชม ทำอุ้ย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  คูณ4คูณ4เท่าไหร่วะ48โอเคเก็บเล็กผสมน้อยไปลูกหยอดกระโปรงหยอดกระปุกกันไปลูก ขอถุงมือถุงมือถุงมือเอาโหใหม่มาถุงมือตัวแพงซะด้วยเสียดาย โอเคปาแจฟาดไปหนึ่งทีเอ้ยค่อยๆเรื่อยๆเรียงๆไปลูก อุ้ย ถ้า95เต็มถัง95เต็มถังสวยเลยรวย รวยเวอร์ ยังไงลูก เงียบเหงาแล้ววังเวงแล้วเกิดกู อุ้ยเฮ้ยเคลูกเคช่องแรกช่องแรกช่องแรกมาครับผมเปิดประเดิมหัวกันเลยคูณ3เข้าไปลูก ได้แรง6แล้วเกินเวลาแตกแล้วสะใจ218กันเลยมา5 บาทหรือ10 บาทดี10 บาทเลยละกัน400ชวบเข้าไปลูกกาซวบเข้าไปลูกค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปเคมาเจมาต่อเลยเช็คแคนกันต่อโอ้โหถุงมือมา60นะครับผมสุดยอดใจเล็ก10สวย อุวะอุบะอุบะอุบะอี พูดได้อะไรวะกู385โอ้ my god เวเลโกเวเลกูดเลยมา bet 10 bet 10อิตาลี bet 10มีไหมวันนี้ จะแบบเฉิดฉายหรือฉายเฉิดหรือเปล่า เธอโบล้างความจะไรกันก่อน ปากปาบเข้าไปปาบเข้าไปลูกปาบอีกปาบอีกตอกย้ำความเจ็บปวดไปหนึ่งทีพอแล้วกูปวดแล้ว <laughs> เขาจะเจ็บปวดเหลือเกิน กลับมาหมุนธรรมดานะครับล้างความจะไรไปแล้วนะครับบอกว่ามันจะมานะ เสียงรถนี่ก็หึ่มมากเลยเครื่องแรงน่าดูโอ้โหถุงมือมาอีกแล้วลูกเคบวกเชสวยงามสวยงามลูกมีคูณ2ด้วย เดี๋ยวแรงๆไป32นะครับ จะถึง 1K ไหมกูวันนี้ คือลงๆอยู่เนี่ย โอ้โหคูณ9แม่งเอ้ยไม่ติดคำนวณด้วยพระเจ้าช่วยกูอย่าไม่สุกเบ็ด30เลยละกัน เขาเรียกว่ามันมือ คันไม้คันมืออยากจะโดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยโอ้โห190สวยงามมีคูณ3ครับท่านผู้ชม โอ้โห571 my god มาต่อเป็ด30ดีกว่านะครับผมเป็ดต่ำเล่นไม่ขึ้นเป็ดสูงเลยละกันคูณ5มาแล้วจังหวะนี้ อุ้ยคูณ7สวยงาม700หรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้โห735เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาอีกสักทีหนึ่งอย่างไงเพื่อนเอายังไงถุงมงถุงมือกระโปรงกระปีมาให้หมดมาเพื่อนมาคูณ3ไปหนึ่งทีเหมือนจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะได้อยู่ทีละ100 200เก็บเล็กผสมน้อยๆกระจุบกระจิมยุ่มยิ้มนะครับผม ขอแบบ คุยไปสูงๆได้ไหมแล้วก็แบบคูณสัก30อ่ะขอแบบขอมากไปป่าวะโอ้โหเค3 2 1คูณ7เข้าไปเจ็บไหมล่ะคุณ เสียงรถดังแควเลยนะครับผมเสียงแบบกระหึ่มกระหึ่มหูเหลือเกิน 2,200 กันแล้ว bet 100หรือ bet 50ดี50แล้วกันไปทีเบอร์ไปทีเบอร์ไปหนึ่งหนึ่งทีสามทีโอ้กี่ทีแล้วก็ไม่รู้ไม่ได้นับกดรัวเหลือเกิน แล้วว่าล้างความจังไรนะครับผมเธอบนสปีนไปที ให้ ได้แรงอกเหลือเกินเวลาแบบทุนหนาๆแล้วก็กดรัวๆเนี่ย เหมือนปลดปล่อยนะครับปลดปล่อยความดิบเถื่อนในตัวคุณ ได้แรงมือเหลือเกินกู ป๊าบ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 ไปหนึ่งทีเอาเข้าไปแดกไปให้หมดเอาไปลูกเอาไปทั้งโค้งกันไปเลยเอาไปว้าวไปเลยว้าวอีกว้าวอีกเสียงพี่ อย่างนั้นแหละ เอาให้เม็ดเดมามันมือมันมือมากไม่ติดไม่ติดใช่ไหม ไม่ติดใช่ไหมรัวๆกันไปเลย กูบอกแล้วต้องมีสักวันที่เป็นของเรา มันว่าวแบบนี้นะครับมันต้องมีโอกาสที่จะขึ้นแบบแตกโหดๆมันโกดกันต้องมีบ้างแหละเชื่อดิเล่นแบบใช้หัวนะครับ ไม่ได้คิดเยอะนะหัวร้อน <laughs> ไม่ติดหลายรอบมากเมื่อกี้นะครับดีที่ขึ้นฟรีมานะเกือบเม็ดตูดแล้วกูโอ้โหคูณ16เข้าไปสิครับผมทีเผลอรอร้อยว่ะ1,080คูณ16เอาจัด โอ้โหลูกเคมาเรียงรายและลายล้อมลูกคิวมาเต็มจอแสงสว่าง แสบตาไปเหลือเกินเท่าไหร่ โอ้โห2,200เอาดิเอาดิเอาดิเกลือดีนักขอแบบทบต้นทบดอกกันเลยคูณ19ก็ไปตอนนี้ ยังไงขอติดคำนวณก็พอเพียงพอแล้วสำหรับการคูณนี่คูณเยอะจัดคือคูณเยอะนี่คือแบบ ยังไงครับติดคำนวณทีมีเฮอ่ะ นี่ยังไงนี่ไง โอ้โหยิ่ง2 combo ยิ่งแล้วใหญ่ท่านผู้ชมจังหวะโอ้โห4 combo ครับผม232จังหวะนี้เคมาอีกเข้าไปก็คงเคเข้าไปยังไงเพื่อน scatter ตัวหล่นไม่หล่นโอ้โห5 combo หรือเปล่าเหลือ6แล้วว่าไม่ได้นับ ตุบตับตับเดี๋ยวบอกได้ฟรีได้ฟรีโอ้โห ว่าดอกนี้หนักหนักแน่นอนโอ้โห6,080โอ้ย800 6,880เฉย โอ้โหเอาดิเอาดิเขาเรียกว่าทบต้นทบดอกทบต้นทบดอกกันไปเลย คือแบบไม่แตกดีนักเอาให้เข็ดเอาให้ลาบนะครับ 10K เป็นที่เรียบร้อยและร้อยเรียบท่านผู้ชม เปิดประเดิมหัวเลยก็แบบแตกโบ๊ะบ๊ะกระลำดอกกันแล้วท่านผู้ชมกับโบนัสรอบแรกรอบดึกนะ ก็เป็นว่าใครอยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้ลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะขอรับครับผมก็เป็นว่าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับอยากเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอลากลับไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชม บ๊ายบาย